อยู่ที่สภานะครับ ก็มีเขามีมาออกร้านนะของคุณพี่เขา คุณพี่เขาชื่อว่าศิริพรฟาร์มเขาอยู่สุราษฎร์
อยู่สุราษฎร์
อยู่สุราษฎร์ธานีเขาจะมีปูมีหอยมีอะไรตางๆแต่ว่าหอยหมดใช่ไหม
หอย่นางรม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวคุยกับคุณพี่เขาอ่าโอเคพี่อ่ะ
ครับก็มีหอยนางรมจากฟาร์มของเราเองนะครับเลี้ยงเองอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์เลยนะครับ
เออ สุราษฎร์อืม
แล้วก็มีกุ้งต้ม
เออ
กุ้งต้มคุณภาพส่งออกเลยครับไซส์สิบหกถึงยี่สิบตัวโลครับ
กุ้งต้มตัวใหญ่อันเบลเลอร์ ใหญ่มากนี่ฉันซื้อมาละ
ครับผมแล้วก็มีปูม้าแกะ
เอาปูม้าแกะ
ปูม้าแกะพร้อมทานครับ
ไม่เสียเวลานี่ฉันก็ซื้อเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ก็คือสี่ร้อยกรัมนะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทเฉพาะเนื้ออย่างเดียว
สี่ร้อยกรัมเกือบครึ่งโล เนื้ออย่างเดียวแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเปลือกด้วยมันก็โลกว่า
ใช่ครับผม
อ่า ประมาณนี้นี่เห็นไหมใหญ่ๆนี่ฉันซื้อแล้วอันนี้ กุ้งกับปูปูแกะ เพราะว่านี่ไม่ชอบมาแกะเอง
ครับขอบคุณมากเลยครับ
เอาคุณพี่ฝากอะไรหน่อย เบอร์อะไร
ก็ฝากเบอร์โทรนะครับ
อืม
ทางที่ฟาร์มศิริพรฟาร์มนะครับศูนย์เก้าห้าสี่หนึ่งเก้าหกเก้าสองศูนย์นะครับคุณติ๊กครับผม
เออ เอ อ โอท็อปนะ
ครับผมเป็นโอท็อปชวนชิมของสุราษฎร์ครับ
สิ ของสุราษฎร์ธานีแต่ตอนนี้อยู่สภา
ครับผม
อยู่สภาฉันประชุมสายก็เลยไม่เหลืออะไรให้กินแล้ว นะอืมคุณ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังอยู่อีกสองวันนะครับวันพฤหัสวันศุกร์
อยู่อีกสองวัน อ่า ถึงวันศุกร์นะ
ครับผม
สสงสสมาอุดหนุนคุณพี่เขาหน่อย แต่คนเขาอุดหนุนเยอะ
ครับผม
คนนี้มีแต่รวยรวยมีแต่รวยรวยนะคะ
ครับ
อืม จริง ๆ นี่ถ้าแม่ตั๊กกรกนกไม่มีเรื่องเขาจะมาเหมานะ <laughs> คุณพี่ คุณพี่รู้จักแม่ตั๊กกรกนกไหม
ครับ
รู้จักนะ เออ ได้ไปซื้อทองเขาไหม
ครับ <laughs> ไม่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
อ๋อซื้อด้วยเหรออ๋ออ๋อไม่ได้ซื้อ เอ
ผมซื้อในผมซื้อในร้านอย่างเดียว <laughs>
อ เออ เห็นไหมคุณพี่เขาบอกนะซื้อในร้านอย่างเดียว โอเคจ้า